ผมก็เหนื่อยนะแต่ผมก็มีความสุขนะ เพราะผมอ่ะผมว่าแรงที่ผมทำอ่ะมันทำไปเยอะนะ เวลาผมมองภาพใช่ป่ะ ผมก็มองว่าเออถ้าเราทำนะ จุดเนี่ยวันหนึ่งอ่ะมันจะมี เด็กๆ และคนดูงานอีกหลายร้อยหลายพันคนอ่ะ ได้มูลค่าตรงนี้เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ ผมชื่อธนัทอรุณธัญญานะครับ ชื่อเล่นชื่อดุ๋ยครับ อรุณฟาร์มวิลเลจเนี่ย พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของครอบครัวผม มีพื้นที่ประมาณ หกสิบ กว่าไร่ เริ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่รกร้างเลย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เริ่มมาลงที่เป็นเกษตรมะพร้าวกล้วยบ้างก็ลงกันไป พอเสร็จแล้วเนี่ยพอผมกลับมาจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ย ผมก็มาดูตรงนี้ แล้วก็เริ่มทำเกษตร เริ่มทำคิดว่าเอ้ยเราจะปลูกผลผลิตอะไรที่มากกว่ามะพร้าวมากกว่ากล้วย ผมก็เริ่มปลูกผักบ้าง ปลูกพวกผักสวนครัวที่เอ่อจริงๆเราก็ส่งในบริษัทในเครือของเราแหละครับ และสุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยเกษตรเนี่ยมันต้องได้มากกว่า อยากจะเพิ่มมูลค่ามากกว่า ตรงนี้ก็เลยคิดว่าเออเราอยากมาทำศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร ครับ ก็เลยเริ่มออกมาเป็นโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้นมา พอผมไปดูมาหลาย ๆ ที่นะ ผมก็มาวางแผนกับทีมงานว่าเฮ้ย ถ้าเขาจะมาเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมี หลาย ๆ ฐานเวลาเรียนเนี่ยมันมันมันเรียนหลายอย่างได้ เราก็มีประมาณ ห้า ฐานด้วยกัน ห้า ฐานศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยฐานที่เอ่อเทคโนโลยีการเกษตร คือฐานฝั่งนี้เลยครับ แล้วก็ฐาน Zero Waste ฐาน Eco Green ครับ แล้วก็ฐานเห็ด แล้วก็มีปศุสัตว์ ผมก็อยากจะตั้งเป้านะ อยากจะเรียนรู้ให้ฟรีสำหรับโรงเรียนที่เขาไม่มีงบประมาณอ่ะเราก็ไปคัดเลือกโรงเรียนมา แต่ละเดือนเราจะมีหนึ่งโรงเรียน ให้เข้ามาทำฟรีเลย เรียนฟรีอบรมเด็กๆ ได้ฟรีเลยครับ เพราะว่าเราลงทุนเราต้นทุนเราประมาณเนี้ยเราก็แบบอยากอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งอะทำประโยชน์ให้โรงเรียนรอบข้างให้ได้มากที่สุด ก้อนเห็ดก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ ซี เอส อาร์ เนี่ยเราสามารถแตกแขนงไปได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทำก้อนเห็ดส่งโรงเรียน หรือจะทำคือเขาเรามีสถานที่อยู่แล้ว เราสามารถแบบ นัดชุมชนมามาทำยาหม่อง แล้วก็ส่งไปที่ ที่ต่างๆให้ให้คนที่เขาเนี่ยอยากจะทำและคนที่เขาต้องการจริงๆเนี่ย มาเจอกัน แล้วเราเนี่ยเป็นตัวกลางในการอำนวยความสะดวกให้ได้ดีที่สุดครับ ผมเนี่ยกับทีมงานเราใส่ใจด้านองค์ความรู้เชิงเกษตร แต่ละฐานเราจะมีนักวิชาการเกษตร คอยดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเข้ามาเรียนรู้เนี่ยทัศนศึกษาหรือหน่วยงานที่เข้ามาดูแลเนี่ย เขาก็จะเจอกับนักวิชาการเกษตรที่ดูแลเรื่องนั้นคอยอธิบาย คอยให้ทำเวิร์กช็อปอะไรตรงนั้นโดยเฉพาะเลย ผมคิดว่าตรงนี้เราก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราให้ความสำคัญครับคิดจากการตั้งต้นก่อนเลยว่า ผมเนี่ยตั้งมาเนี่ยตอนแรกเป็นเกษตรใช่ไหมครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะเพิ่มมูลค่าเพิ่ม value กับการเกษตรยังไงบ้าง สุดท้ายผมก็เลยไปจบที่ว่าเราอยากจะทำเกษตรที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตร และก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมันจะมีสองตัวที่จะได้คือหนึ่งเขาจะได้ skill ทักษะความรู้ และอย่างที่สองท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาได้มีเวลาได้มีความสุขกับครอบครัวหรือคนที่เขาพามาสองตัวเนี่ย ก็ คิดว่าจะเป็นสิ่งที่จะได้จากศูนย์การเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ผมว่าการเกษตรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับคนมานานนะมันมันยั่งยืนโดยตัวมันอยู่แล้วเพราะว่า การเกษตรเนี่ยมันคือ ต้นน้ำของหลายๆอุตสาหกรรมถูกไหมครับ ยังไงถึงอนาคตจะมีเทคโนโลยียังไงก็ตามแต่มันก็คือ farm ถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะผลิตอะไรก็ตามเนี่ย แล้วมันก็คือ farm ผลิตแล้วไปอาจจะไปแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นยังไงก็ตาม ผมก็เลยจริงๆเนี่ยผมคิดว่าการการเกษตรเนี่ยความรู้ความเกษตรการเกษตรเนี่ยสำคัญเพราะว่าการที่เขาเนี่ย เอ่อเด็กๆหรือคนทั่วไปนะจะเข้ามาเนี่ยถ้าเขาได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้ พื้นฐานของต้นน้ำ ก่อนที่จะไปถึงปลายน้ำเนี่ยมันทำให้เขาอะเห็นภาพได้มากขึ้นนะในอุตสาหกรรมแบบโดยรวม ก่อนจะสมมติมันนะครับหรือว่าเป็นเห็ดอย่างเงี้ยก่อนจะเป็นเห็ดสำเร็จรูปมาเนี่ยคนปลูกเห็ดต้องเป็นยังไงนะเขาเจออะไรบ้างยังไงบ้าง ผมก็สามารถสอนตรงนั้นได้ให้เขามาสัมผัสจริงๆได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็มันก็สำคัญอะยังไงยังไงมันก็ต้องอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับเพราะว่า farm เนี่ยมันคือต้นต้นน้ำแหละครับผมผมว่ามันมีความสุขนะ คืออยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คลายเครียดหลายๆคนในชีวิตในเมืองทุกอย่างที่มัน ที่มันวุ่นวายอ่ะมีความเครียดเนี่ยคือบางทีคนเนี่ยก็โหยหาเวลาที่มันออกมาทำกิจกรรมเวลาที่มัน ได้มาพักผ่อนกับธรรมชาติ แล้วมันก็เป็นจุดขายแล้วด้วยครับคือเราอยากนำธรรมชาติเข้ามาใน สถานที่ท่องเที่ยวเรา ศูนย์การเรียนรู้เรา ยังไงขอฝากอรุณฟาร์มวิลเลจนะครับสำหรับ โรงเรียนที่อยากจะพานักเรียนเนี่ยมาทัศนศึกษา มาเรียนรู้หรือจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชนที่อยากจะพาทีมงานของท่านเนี่ย มาดูงานแล้วก็มาเรียนรู้ฝึกอาชีพ หรือแม้กระทั่งคุณเป็น ครอบครัวหรือแบบเป็นท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยก็มาได้เรามีกิจกรรมรองรับเรามี farm สัตว์ปลอดโรคแล้วก็ กิจกรรมเราก็มีเยอะ ถ้าดูเวิร์กช็อปของเรานะมีกิจกรรมตั้งสามสิบกิจกรรมเราหมุนเวียนทุกเวทเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะจองเข้ามาแล้วก็ทำทำ private ของคุณเลยเนี่ยก็มาได้ครับก็ยังไงขอฝากอรุณฟาร์มวิลเลจไว้ในดวงใจด้วยครับ